สวัสดีครับจากร้านตั้มสุพรรณนะครับ วันนี้เรามาทดสอบ T5500 ปีอาจารย์เด่นนะครับ ตู้WARTECHสูตร21นะครับ ดอกเน็ตซอนไว้6ดอกเน็กซอนไว้6นะครับ เราจะมาลอง T5500 นะครับประดิษฐ์ 5500 ขับ8ดอกดูนะครับ ขึ้นชื่อว่าประดิษฐ์นะครับเก่าแต่เก่านะครับ ลอง8ดอกดูนะครับ ครับไปดูข้างหลังตู้กันครับ เราต่อจริงนะครับ ประดิษฐ์ขับ8ดอกครับ ไว้6นะครับ เราต่อจริงนะครับ ไหวนะครับ ชื่อประดิษฐ์ เก่าแต่เก่านะครับ